มื้อนี้ยายสิมาแนะนำการเลี้ยงควายพื้นบ้านเฮา เฮาคนแก่แล้วเฮาอยู่บ้านเฮาก็เลี้ยงควาย เฮาสิบ่ได้เป็นเบาหวานสิบ่ได้เป็นความดัน ก็สิมีรายได้เลี้ยง เลี้ยงเพื่อลูก เลิกจากงานลูก เขาสิ้นเกษียณการเข้าโรงงานแล้วเขาก็สิได้มาอยู่บ้าน มาสานต่อการเลี้ยงควายมีรายได้ พอได้เลี้ยง คนแก่ล่ะ พอได้กินได้อยาก มา มาดู ควายสายพันธุ์ใหม่ มา มาเบิ่งควายสายพันธุ์ใหม่จ้า อันนี้ซื้อเจ้าดอกคูณ สี่เดือนเพิ่นสิให้แปดหมื่นเนี่ย เป็นรายได้ดีของคนแก่อยู่บ้านเลี้ยงควาย <laughs> ควายลูกสาวเนี่ยเขาไปทำงานโรงงาน เขาเลี้ยงควายท่าเขา ผสมสายพันธุ์ที่สองพัน ออกได้สี่เดือนนี่สิได้แปดหมื่น ถ้าปีนึงสิปีรายได้ดี ลูกๆผู้ใดทำงานโรงงานได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ส่งเงินมาให้พ่อให้แม่ซื้อควายเลี้ยงเด้อ นะจ๊ะ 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 นะจ๊ะดอกคูณนะจ๊ะดอกคูณเอาดูกล้องดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย ดูกล้องหน่อย ดูกล้องหน่อย